งานงานชิ้นหนึ่งที่อยากยกมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คืองานที่เราทำร่วมกับไทย พี บี เอส ก็คือ The Active ค่ะ ตอนนั้นเราเริ่มทำงานกับ The Active ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นช่วงที่เหมือนโควิด สิบเก้า กำลังเข้ามาในประเทศไทย เริ่มมีตัวเลขผู้ติดเชื้อแบบพบในประเทศไทยใช่ไหมคะ งานชิ้นแรกๆที่เราทำเนี่ยเกิดจากการตั้งคำถามที่ว่าถ้าถ้าโรคเนี้ยแบบตอนนั้นเราอาจจะยังไม่รู้จักมันมาก โคโรนาไวรัสเนี่ยมันระบาดในไทย ประเทศไทยพร้อมแค่ไหนระบบสาธารณสุขของไทยพร้อมแค่ไหนในการรับมือโรคระบาดนี้ค่ะ สิ่งที่เราทำค่ะร่วมกับสำนักข่าว The Active ก็คือเราเอาข้อมูลความพร้อมในระบบสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักระบาดจำนวนนักระบาดวิทยาจำนวนหมอจำนวนเตียง หรือระบบจัดการสาธารณสุขในกรุงเทพกับต่างจังหวัดที่มันอาจจะแตกต่างกันอย่างเงี้ยค่ะ มาสื่อสารหนึ่งคือมาสื่อสารให้คนเข้าใจว่าเอ้ยถ้าคุณอยู่ในจังหวัดนี้แล้วคุณพบเป็นผู้ติดเชื้อหรือมีเพื่อนติดเชื้ออะไรเงี้ยมันจะมีกลไกอะไรในการช่วยเหลือหรือว่าแบบดูแลคุณ อันที่สองคือเราตั้งคำถามว่าแล้วมันพอไหม ถ้าจำนวนแบบผู้ติดเชื้อในจังหวัดเนี้ยขึ้นสูงไปถึงเท่านี้มันเพียงพอไหม ตอนแรกค่ะที่เราทำออกมาเนี่ยเราก็เอาข้อมูลเหล่านี้ค่ะมาทำเป็นกราฟชาร์ตหรือ visualization ต่างๆ แล้วก็ร้อยเรียงเป็นเรื่องราวให้คนเนี่ยค่อยๆตามไปว่าเออรู้นะว่าแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นในประเทศนี้ แต่หลังจากเราทำออกมาเสร็จปุ๊บ The Active ค่ะก็เอาไปจัดเวทีสาธารณะเพิ่มเติมเพื่อใช้ในงานสื่อสารโดยใช้เว็บไซต์เนี้ยค่ะเป็นตัวเหมือนเป็น presentation ทำให้คนเข้าใจข้อมูลมากขึ้นแต่ในเวทีสาธารณะนั้นนะคะก็จะมีคุณหมอมีบุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการออกนโยบายด้านสาธารณสุขเข้ามาฟังด้วย แล้วจริงๆมันก็ได้ผลมากกว่าที่เราคิด เพราะว่าจริงๆแล้วข้อมูลเหล่านี้ค่ะมันมีอยู่ แต่ว่ามันอาจจะซับซ้อนไม่เคยมีคนรวบรวมไม่เคยมีคนไปตั้งคำถามกับมัน มันก็เลยไม่เคยถูกใช้งาน แต่พอมันมีเวทีนี้ปุ๊บมันก็เลยต้องบอกว่าข้อมูลเนี่ยค่ะมันก็เลยมีผลต่อการพูดคุยและการตัดสินใจมาตรการต่างๆที่ตามมาในอนาคตนับจากวันนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เราก็ไม่ได้หยุดแค่วันนั้นค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ย ตลอดช่วง สอง ปีที่ผ่านมา Punch Up กับ The Active เองอะค่ะ ก็ร่วมมือกันทำข้อมูลสาธารณสุขชุดอื่นๆ ที่คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ต่อการพูดคุยกันในสังคม แล้วก็การตัดสินใจมาตรการต่างๆ หลังจากนั้นที่ออกมา เช่นแบบเรื่องของการการกระจายวัคซีน การทำงานของแพทย์ชนบท หรือว่าการตัดสินใจว่าจะเปิดหรือไม่เปิดแบบโรงเรียนหรือมหาลัยก็ดีอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่ว่าเออเราเรารู้สึกว่าข้อมูลเนี่ยค่ะมันมันเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเรามีมันเห็นมันมีมันอยู่อ่ะมันจะทำให้เราเนี่ยเลือกที่จะทำหรือไม่ทำอะไรได้ดีขึ้น คิดว่าอีกตัวอย่างน่าจะเป็นสิ่งที่ทำกับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ แล้วก็จริงๆทำร่วมกับอีกสอง partner ก็คือ ดี แท็ก แล้วก็ Wisesight ด้วย ตอนนั้นเราได้โจทย์มาว่าเป็นสิ่งที่แบบต้องบอกว่าเราเห็นกันทุกปี นั่นก็คือแคมเปญหยุดกลั่นแกล้งออนไลน์หรือว่า Stop Cyberbullying ซึ่งตอนนั้นเราได้โจทย์มาปุ๊บเราก็มีคำถามกันว่าเฮ้ยสิ่งที่มันทำมาแล้วทุกปีอะแล้วเราในฐานะคนใช้ข้อมูลอะเราจะทำอะไรกับเรื่องนี้ได้บ้าง เพราะว่าถ้าถ้านึกภาพนะคะเราก็จะเห็นแคมเปญที่แบบสื่อทำคลิปสั้นหรือว่าทำบทความหรือว่าทำแคมเปญโฆษณาเกี่ยวกับการหยุดกลั่นแกล้งออนไลน์ซึ่งมันเป็นประเด็นสำคัญในสังคมที่มันยังไม่ถูกแก้ไขหรือมันยังไม่หายไปเรายังต้องพูดเรื่องนี้ต่อไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในมุมของคนทำงานกับข้อมูลตอนนั้นเราก็มีการพูดคุยกันแล้วกันแล้วก็ระดมสมองเราก็คิดว่าเฮ้ยงั้นเราใช้ข้อมูลเพื่อสื่อสารเรื่องนี้ดีกว่า แต่ว่าคำถามที่เราตั้งค่ะหนึ่งก็คือเราอยากรู้ว่าตกลงคนไทยอ่ะที่บอกว่าบูลลี่กันเยอะเขาบูลลี่กันเรื่องอะไรกันแน่แล้วเยอะนี่มันเยอะแค่ไหนแล้วก็มันเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นกับใครเกิดขึ้นในเรื่องอะไรมันจะได้ทำให้เราแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้นก็คิดว่าข้อมูลมันน่าจะมีประโยชน์ตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำค่ะร่วมกับแบบทั้งหลายๆแบบ partner ที่เรามาร่วมงานกันก็คือเราไปใช้สิ่งเครื่องมือที่เรียกว่า social listening tools ในการแบบดึงข้อความทั้งหมดบนโซเชียลมีเดียที่คนไทยใช้อะค่ะย้อนหลังหนึ่งปีแล้วหา keyword ที่เกี่ยวกับบูลลี่ทั้งหมดเกี่ยวกับ cyberbully ทั้งหมดแล้วก็รวบรวมข้อความมาตอนแรกก็บอกว่าต้องตกตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าได้มาประมาณยี่สิบเอ็ดล้านข้อความทีนี้พอได้ข้อความมาเยอะๆไม่ว่ามันจะเป็นภาพเป็น text อะไรที่แบบที่เขาโพสต์ที่เขาคอมเมนต์หรือว่าที่เขาแชร์อะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะทำยังไงล่ะเราคงไม่ยัดยี่สิบเอ็ดล้านข้อความนี้ลงในเว็บไซต์และให้คนดูแน่นอนเราก็เริ่มมาตั้งคำถามแล้วก็พลิกหามุมข้อมูลปรากฏว่า สิ่งที่เราเรียนรู้อะค่ะก็คือแบบเออเราอยากรู้ว่าคนบูลลี่กันเรื่องอะไรกลายเป็นว่าข้อความเหล่านั้นมันก็บอกแล้วว่าอ๋อคนไทยยังบูลลี่กันเรื่องแบบรูปร่างหน้าตาอยู่เลยแล้วก็ยังบูลลี่กันเรื่องเพศแล้วก็รวมถึงเรื่องของทัศนคติต่างๆที่อาจจะเป็นแค่เพราะว่าเขาเห็นต่างกันเท่านั้นแล้วก็เราก็พยายามดูมันเกิดขึ้นในบริบทไหนตอนแรกกิงก็คิดว่าโอ้วงการบันเทิงแน่ๆที่แบบเราเห็นข่าวเห็นแฮชแท็ก save นู่นนี่ใช่ไหมคะปรากฏว่าสิ่งที่น่ากลัวแล้วก็แบบเกินคาดไปเยอะก็คือ บูลลี่เกิดขึ้นในโรงเรียนเยอะมากค่ะแล้วก็เกิดขึ้นตั้งแต่แบบเด็กอนุบาลไปจนถึงมหาลัยมัธยมอะไรเงี้ยค่ะซึ่งแบบสำหรับเรารู้สึกว่าเออมันเป็นเรารู้แหละว่ามันมีอยู่แต่เราไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ฝังใจจนกระทั่งมันถูกแชร์ออกมาบนโลกโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่างานพองานชิ้นนี้ปล่อยออกมาค่ะโอเคเราอาจจะยังไม่ได้นำไปสู่คืองานในงานเราไม่ได้ lead ไปสู่การแก้ปัญหาหมายถึงว่าเราไม่ได้ suggest ว่ามันต้องทำนู่นนี่นั่นหนึ่ง สอง สาม สี่แต่พอเราเปิดข้อมูลชุดนี้ออกมาปุ๊บมันก็มีคนที่หยิบเอาไปใช้ในการพูดคุยต่อว่าเฮ้ยหรือว่าประเทศเราควรจะมีกฎหมายสักทีหรือว่าเราควรจะสร้างกติกาอะไรบางอย่างในโรงเรียนไหมหรือเราควรจะให้ การศึกษาหรือให้ความรู้เรื่องนี้กับเด็กมากขึ้นอย่างไร หรือว่าเราจะเปลี่ยนแปลงสื่อที่นำเสนอในประเทศเรายังไง ก็มีการหยิบข้อมูลชุดนี้ค่ะไปใช้มากขึ้น อันนี้ก็จะย้อนกลับไปเรื่องแรกที่ที่แบบพูดถึงประโยชน์เลยว่าเฮ้ยบางทีมันเป็นเรื่องที่เราพูดกันทุกปีพูดกันซ้ำๆอะไรเงี้ยแต่ข้อมูลมันสามารถพลิก insight หรือว่าสร้าง conversation ใหม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นได้ค่ะ ก็จะมีแบบโรงเรียนแล้วก็สพทเองอะไรเงี้ยค่ะหน่วยงานทางภาครัฐหลายๆอันติดต่อมาว่าเขาสนใจ แล้วก็อยากเอาข้อมูลชุดนี้ค่ะ ไปขับเคลื่อนต่อ สิ่งที่เราทำต่อในปีนี้ก็คือใช้ฐานข้อมูลเดิม เพื่อให้เห็นว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน ปีนี้เกิดการร่างร่างเหมือนข้อตกลงอะค่ะ เราเรียกมันว่าเป็น playbook สำหรับการ ให้ความรู้แล้วก็หยุดไซเบอร์บูลลี่ในโรงเรียน โดยที่การร่างนี้ค่ะก็คือหนึ่งเราเอาข้อมูลเดิมมาใช้ว่าเออตอนนี้มันมีปัญหาสำคัญเกิดขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเราจะแก้มันยังไง แต่ว่ากิ้งก็มองว่าในฐานะที่มันเกิดขึ้นกับโรงเรียนเกิดขึ้นกับผู้ถูกกระทำเนี่ยหรือว่าผู้กระทำมันเป็นเด็กๆใช่ไหมคะเราก็เลยรวบรวมร่วมมือกับสภานักเรียนในโรงเรียนต่างๆรวมพวกเขาค่ะมานั่งดูข้อมูลชุดนี้เราร่วมกันเขียนข้อตกลงแก้ปัญหาร่วมกันตอนนี้ออกมาเป็นข้อตกลงที่แบบได้มาเป็นรูปร่างหน้าตาละมีแบบหนึ่งเป็นข้อหนึ่ง สอง สาม สี่จากนั้นสิ่งนี้ค่ะจะถูกสภานักเรียนนั่นแหละนำไปใช้ในโรงเรียนหลายๆที่ตอนนี้น่าจะได้ประมาณแบบเกือบเกือบร้อยที่ละที่จะเอาสิ่งเนี้ยไปใช้ในโรงเรียนก็จะเห็นว่ามันมาจากการตัดสินใจเชิงนโยบายที่มีพื้นฐานมาจากข้อมูล